สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังของหมีปรึ๊ด อีทุกคนครับลงมาจุดไฟกันดีกว่า <laughs> ผมมีไฟแช็กชุดใหม่ ไฟแช็ก สามารถจุดได้ไม่เชื่อคอยนูนนะครับเฮ้ย แป๊บนึงนะครับผมไม่ให้ดูมันเป็นภาพที่อันตรายที่แปดบวกตรงไหนเนี่ย อาจารย์ อะไรนะ เดี๋ยวนี้ บ๊ายบายครับ ไม่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ เฮ้ย แล้วจะไม่เพราะอะไรเนี่ย
เป็นไม่บ้าเหรอจ๊ะ
ไม่รู้อะครับ ไม่เพราะอะไรครับพี่
ไม่เพราะว่าหนูไปจุดไฟแช็กเล่นไงจ๊ะ
เออแล้วทำไมมันถึงไหม้อะ
ก็บ้านหนูเป็นบ้านไม้นี่
แล้วบ้านไม้ไหม้ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ไอ้ว่าได้บ้านยกมือขึ้น
ยกมือ เอ้ยไม่ใช่ไม่ยกมือ
ยกตัวอย่าง
เก้าอี้เป็นเหล็ก
ใครนั่งเก้าอี้หัก
ย่า สิบนาทีที่แล้วก่อนที่จะพูดว่าไม่